วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักรูปแบบประโยค ne จุดๆ que นะคะก็คือ ne ตามด้วย verb แล้วก็ตามด้วย que นะคะ ความหมายนะคะไม่ได้มีความหมายในเชิงปฏิเสธว่าไม่นะคะ แต่ตรงกันข้ามหมายความว่าแค่สิ่งสิ่งนี้เท่านั้น แค่นี้เท่านั้นนะคะ คล้ายๆกับคำว่า seulement seulement หรือ uniquement uniquement นะคะ ที่แปลว่าเท่านี้แค่นี้เท่านั้น ยกตัวอย่างประโยค สมมุติเพื่อนเราถามว่าเธอดื่มน้ำอะไรหรอ เราด้วยความว่ารักษาสุขภาพเนาะเราก็ตอบไปว่า Je ne bois que de l'eau. Je ne bois que de l'eau. ฉันเนี่ยดื่มแค่น้ำเปล่า ความเป็นจริงอาจจะดื่มชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สร้างภาพนิดนึงนะคะ ซึ่งความหมายคล้ายๆกับคำว่า Je bois uniquement de l'eau หรือ Je bois seulement de l'eau ความหมายเหมือนกันเลย แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้รูปแบบประโยคแบบไหนนะคะ ตัวอย่างที่สอง Il ne parle que français. Il ne parle que français. เขาเนี่ยพูดแค่ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ความหมายคล้ายๆกับคำว่า Il parle seulement français หรือ Il parle uniquement français ความหมายเหมือนกันเลย ก็คือเขาพูดแค่ภาษาฝรั่งเศส เติมนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่า ne que นะตามด้วยคำที่ขึ้นต้นด้วยสระนะ จะมีการลดรูปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Je n'aime que le vin rouge. Je n'aime que le vin rouge. ฉันเนี่ยชอบแค่ไวน์แดงนะ เห็นไหมว่า ne นะจะลดรูปเป็น n apostrophe นะ เพราะว่าคำที่ถัดมาขึ้นต้นด้วยสระนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อระมัดระวังนิดหนึ่งนะ เวลามีการลดรูปนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เอาไปลองใช้กันดูค่ะ ฝากกดติดตามและกดหัวใจด้วยนะคะ Salut.